แล้วก็ชุดแต่งปลายท่อคู่ ของ RBS Accessory นะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม สวยๆดูสปอร์ตเลยการจะได้รถมาขายสักคันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านผู้ชมนะการเอามาขายเนี่ยพวกผมอ่ะหรือว่าจะซื้อของผมเนี่ย ก็ต้องตรวจสอบทุกจุดเหมือนกันเหมือนกับทุกผู้ชม ตรวจสอบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะโช้คเนี่ยก็เป็นโช้คเดิมนะ standard นะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตบิ๊กคาร์ 0804866598 นะครับ วันนี้นะครับรถที่อยู่ด้านข้างของผมนะ เป็นรถ MITSUBISHI PAJERO นะครับ 2.4 GT PREMIUM 2WD นะครับหรือว่าขับ 2 นั่นเองนะครับปี 2019 นะครับเลขตัวรถนะครับจะเป็น MMTGUKR10LH005456 นะครับรหัสเครื่องยนต์ก็จะเป็น 4N15 นะครับ UGG0445 นะครับทะเบียนขอไข่ทอทงนะครับ3897นะครับระยองนะครับทะเบียนนี้เป็นรถระยองนะครับท่านผู้ชมนะเป็นรถที่ผมซื้อเข้ามาจากจังหวัดระยองนะครับแต่ผมต้องโอนเข้ากรุงเทพทุกกรณีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะรถคันนี้นะครับเป็นรถลำดับที่1นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ ราคาที่ผมเอามาขายวันนี้นะครับ 898,000 บาทนะครับรถคันนี้เป็นรถแวตนะครับเป็นรถแวตนะครับซื้อสดผมต้องเก็บแวตท่านผู้ชมนะครับเก็บเต็มนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้มันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะโฉมนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับหรือว่าโฉมหน้าหล่อนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับไฟใหญ่หน้าทรงสปอร์ตนะครับทรงสปอร์ตเลยมี daytime running มาให้ด้วยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ตรงไฟตัดหมอกนี่เห็นไหม ใหญ่ๆเลยหน้าหล่อนะครับตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะมี park sensor มาให้6จุดนะครับท่านผู้ชมนะ park sensor 6จุดที่ล้างไฟใหญ่หน้าก็มีมาให้นะครับตรงนี้ แล้วตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวหน้าหล่อว่าตัว minor change แล้วตัวโฉมปัจจุบันแล้วตัวนี้จะมีกล้องรอบคันมาให้นะครับมีกล้องรอบคันเลยมีทั้งกล้องหน้ามีทั้งกล้องหน้านะครับมีทั้งกล้องหลังครับมีทั้งกล้อง blind spot ตรงกระจกนะครับมีหมดเลยครับคันนี้นะครับจะมาด้วยชุดแต่งนะครับมาให้รอบคันเลยนะชุดแต่งของเขาจะเป็น RBS นะครับ Accessory นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ชุดแต่งเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมาจากโรงงานนะครับท่านผู้ชมนะติดตั้งมาจากโรงงานนะครับสวยๆดูสปอร์ตเลยนะครับเห็นไหม RBS Accessory นะครับตรงนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหมตรงโลโก้ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมเรดาร์เลยนะครับท่านผู้ชมนะศูนย์รวมเรดาร์เลยมาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างนี่ก็ จะเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับท่านผู้ชมนะจะมาด้วยขนาดยางครับ265ครับ60 R18 นะครับยางนะครับเป็นยางปี 2020 นะครับท่านผู้ชมนะยางปี 2020 นะครับระบบดิสเบรกเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับท่านผู้ชมนะแล้วนะครับดูช่วงล่างเผินๆไปก่อนเลยนะครับผมบอกเลยว่าเห็นไหมช่วงล่างนี่ครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะเห็นไหมครับอ่ะฮะเห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปว่าชุดตรงนี้มันจะเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับเห็นไหมRBS Accessory นะครับตั้งกาบประตูนะครับมีมาครบเลย บันไดข้างมีนะครับบันไดข้างมี ราวหลังคามีนะครับราวหลังคามีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะคิ้วกันสาดก็มีมาให้นะฮะคิ้วกันสาดก็มีมาให้ตรงนี้ คิ้วโครเมียมนะครับคาดประตูนะครับนี่เห็นไหม ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับฝาครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียม ไฟเลี้ยวหน้ากระจกมองข้าง LED นะครับมี blind spot นะนี่ครับ blind spot อยู่ตรงนี้นะครับตรงกระจกนะท่านผู้ชมนะ มี blind spot นะครับบอกเลยนะนี่จะไว้เตือนเวลา เราไปใกล้รถหรือว่าใกล้วัตถุนะครับแล้วก็จะมีกล้องอย่างที่ผมบอกไว้กล้องรอบคันตรงกระจกนี้ก็มีครับซ้ายขวาเลยนะครับมีกล้องให้รอบคันนะครับท่านผู้ชมนะผมเปิดแผงประตูมาแล้วครับรถปี 2019 นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นตัว 2.4 GT นะครับภายในของเขาจะเป็นภายในสีดำนะครับนะภายในสีดำหมดเลยตรงนี้ ทุกซอกทุกมุมนะครับรถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับดูเม็ดอาร์คนะ ประตูเดิมนะครับซอกต่างๆนะครับรถคันนี้ไม่มีการถอดน็อตแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะนี่เม็ดโอเม็ดอาร์คนี่ครับสวยนะครับเรียงเม็ดทุกจุด นี่นะครับ นี่นะครับมาดูนี่ครับผมประตูหลังนี่ เหมือนกันครับ แผงประตูสีดำนะครับเห็นไหม เม็ดอาร์คหรือว่าโครงสร้างต่างๆครับผมให้ดูนะครับทุกซอกทุกมุมทุกคลิปเห็นไหม สวยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่า ระบบเบรกเป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วด้านหลังก็เป็นระบบดิสเบรกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายว่าเป็นดิสเบรกสี่ล้อนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะคัสซีสวยนะครับคัสซีสวยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายตรงนี้นะครับผมจะ วันนี้ก็จะสาธิตการใช้ kick sensor ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ด้านท้ายนะครับของปาเจโร่คันนี้นะครับโอ้โหนี่นะสปอยเลอร์นะครับใหญ่ๆเลยสปอยเลอร์ใหญ่ๆเลยนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3อยู่ในกระจกนะครับท่านผู้ชมนะการปัดน้ำฝนหลังนะครับคิ้วโครเมียมคาดฝาท้าย คิ้วโครเมียมคาดฝาท้ายโลโก้โครเมียม Mitsubishi เห็นไหมท่านผู้ชม แล้วก็โลโก้ปาเจโร่สปอร์ตนะมีมาครบนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ park sensor นะครับมาพร้อม park sensor ให้อีก6จุดนะด้านหลังนี่นะ แล้วก็ชุดแต่งปลายท่อคู่ ของ RBS Accessory นะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม สวยๆดูสปอร์ตเลยไฟทับทิมมีหาให้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ไฟท้ายนะครับบอกเลยเห็นไหม ไฟท้ายของเขานะครับตัวนี้จะเป็นไฟท้ายสั้นแล้วครับซึ่งเป็นโฉมปัจจุบันนะครับอันนี้จะเป็นไฟท้าย LED นะครับติดปีชิ้นเดียวติดกับตัวถังนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ตัวนี้นะครับมันจะเป็น kick sensor นะครับท่านผู้ชมนะ นะฮะท่านผู้ชมนี่ ผมไม่ได้กดรีโมทนะครับท่านผู้ชมนะผมไม่ได้กดรีโมทนะ เอาง่ายว่าเหมือนกับว่าเราถือสัมภาระมาพลุงพลังเนี่ยเราไม่มีมือที่จะเปิดฝาท้ายแล้วเราก็ใช้ kick sensor เอาแล้วก็เดินถอยหลังนะครับมานี้ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะ แล้วมาดูกันครับรถเดิมนะท้ายเดิมดูยังไงเห็นไหมหัวน็อตเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมนะไม่มีการขันน็อตเม็ดองเม็ดอาร์คจากศูนย์ MITSUBISHI เดิมๆนะ standard นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นะสวยๆครับ รถคันนี้ครับถ้าเกิดใครบอกว่า รถเคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับผมเถียงใจขาดเลยนะครับนะเถียงใจขาดเลยแล้วก็ซื้อไปแล้วไปตรวจสอบเจอแล้ว ว่ารถคันนี้ชนมานะครับ เกิดอุบัติเหตุชนหนักมานะครับมาเลยผมยินดีซื้อคืนเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มาดูกันครับด้านท้ายนะครับท่านท้ายเห็นไหมเบาะเนี่ย เบาะนะครับ ข้อดีของ Pajero เนี่ย มันสามารถพับได้2แถวเลยนะครับทั้งแถวที่2แถวที่3นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการพับแถวที่3ให้ท่านชมดูก่อนตรงนี้นะครับ นี่ครับดึงง่ายๆครับนี่ฮะ ดึงง่ายๆครับตัวนี้นะครับเห็นไหม มันจะมี สลัก2เส้นนะครับเส้นล่างนี่คือดึงเบาะนะครับ ให้เบาะมันดีดไปข้างหน้านะครับเส้นที่2คือตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม พอผมพับหน้าแถวที่3มันก็มีพื้นที่นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะให้มันมีพื้นที่เพิ่มขึ้นเดี๋ยวทำให้ดูอีก นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็พับเบาะแถวที่2เลยนะครับ ปึ๊บ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ นี่ บอกเลยว่า ประโยชน์ใช้สอยของ Mitsubishi นี่ครบครันแน่นอนนะครับ เห็นไหม พอผมก็นี่ แล้วผมก็อันนี้เลยครับ เราก็เข้ามาเลยครับ อย่างผมมีลูกอะผมก็ พับเบาะอย่างเงี้ยนะผมพับเบาะอย่างนี้เลยผมเอาที่นอนปิกนิกนะครับมาปูตรงนี้นะครับมาปูเลยลูกๆก็สามารถนอนเล่นตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะครับผมบอกเลยว่า พื้นที่ใช้สอยของรถคันนี้มันเยอะนะครับ แล้วนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกด้านท้ายก็นี่เห็นไหม ไม่ต้องกลัวครับแบตหมดก็มีช่องเสียบ power outlet นะครับพวกโทรศัพท์นะครับใช้งานได้ปกตินะครับนะฮะตรงนี้มีมาให้ ตรงนี้ก็ เป็นช่องเก็บเครื่องมือนะครับพวกแม่แรงนะครับพวกบล็อกถอดล้อต่างๆจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ซูเขาออกแบบมาแบบนี้เลยนะฮะ เบาะขึ้นก็ไม่ใช่ปัญหาครับเราดึงตรงนี้ครับดึงขึ้นมาเลยครับนี่นะง่ายๆครับผม ดึงขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้นะครับฮะเรามาดูด้านซ้ายกันต่อเลยนะครับ นะครับ ฝาไฟฟ้านะอย่างเงี้ย ด้านซ้ายก็เหมือนด้านขวานะครับ ยางเป็นยางปีเดียวกันนะครับปี 2020 นะครับ 265 60 R18 นะครับคัสซีสวย คัสซีไม่เป็นสนิมแน่นอนดิสเบรก4ล้อ ล้อแม็กนะครับเป็น two-tone นะครับไม่มีรอยเบียดแน่นอนนะครับ มาดูโครงสร้างกันนะฮะนี่ฮะ เม็ดอาร์คนะครับเรียงเม็ดทุกจุดนะครับ เรียงเม็ดทุกจุด ก็สวยอ่ะมันเอาง่ายว่าน้องๆป้ายแดงครับผมท่านผู้ชมนะ น้องๆป้ายแดงเลยนี่ ชุดแต่งรอบคันเหมือนกันนะครับมีคิ้วนะครับ คิ้วซุ้มล้อสีดำด้านทั้งสี่ด้านเลยนะ ชุดแต่งของมีมาให้นะครับเนี่ย สวยนะครับแผงประตูก็สวยไม่มีรอยขีดข่วนนะครับนะ โครงสร้างต่างๆนะ ท่านผู้ชมดูนะ สวยขนาดนี้ รถทุกคันนะครับที่ทางฝ่ายจะซื้อเราซื้อเข้ามานะครับ เราต้องมีการเช็คต้นนะครับที่มาที่ไป ของรถนะครับ ว่าเฮ้ยรถคันนี้ ความเป็นมาเป็นมาอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อรถมาให้ท่านผู้ชม เลือกซื้อกันนะครับนะ การจะได้รถมาขายสักคันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านผู้ชมนะการเอามาขายเนี่ย พวกผมอ่ะหรือว่าจะซื้อของผมเนี่ย ก็ต้องตรวจสอบ ทุกจุดเหมือนกันเหมือนกับทุกผู้ชม ตรวจสอบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝาโปรงหน้ากันดีกว่าว่าผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วเนี่ย ห้องเครื่องอ่ะ มันจะเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมอยู่ไหมท่อแคทยังอยู่ไหม mark ต่างๆของชิ้นส่วนอะไหล่ยังเป็นตัวเดิมไหมแล้วก็ฝากระโปรงมีการถอดไหมมาดูกันครับท่านผู้ชมนะนี่อ่ะมาดูกันเลยครับ นี่รถแม่งสวยจริงครับนะ หัวน็อตเนี่ยครับเดิมสนิทเลยครับนี่นะไม่มีการ ขันเลยนะครับ ฝาโปรงหน้าฝากระโปรงหน้าเดิมๆครับบางๆเลยครับท่านผู้ชมนะ ป้ายมอกยังอยู่นะครับเห็นไหมป้ายมอก ตรงนี้ คานรับไฟใหญ่หน้านี่ครับเป็นคานเดิมนะครับเห็นไหมคานเดิมดูยังไรนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูคานรับไฟใหญ่หน้าซ้าย L นี่ครับเป็นคานเดิมๆนะ standard เลยชิ้นส่วนอะไรก็ยังเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมนี่เดิมยันฝาปิดพักน้ำนะครับหรือว่าที่ฉีกกระจกนะครับนี่เดิมสนิทเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ต่างๆเนี่ยใครเห็นเนี่ยมันเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับท่านผู้ชม แบตเตอรี่ใช้ระยะยาวนะครับตรงนี้ แล้วมาดูตรงนี้ครับส่วนมากผมจะให้ท่านผู้ชมดู ท่อแคทนะครับท่อแคทก็เป็นท่อแคทเดิมนะครับ ท่อ cat เดิมนะครับเทอร์โบเดิมนะครับนะ เทอร์โบเดิมไม่หอนแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะไม่หอนแน่นอน ABS นี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับไฟลุกเครื่องไม่โชว์นะครับท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าผมก็ใช้ Pajero อยู่นะผมก็ใช้ Pajero อยู่เอาง่ายๆว่าอัตราสิ้นเปลืองนะครับถึงเขาจะเป็นเครื่อง 2004 นะครับ181แรงม้านะครับอัตราสิ้นเปลืองของเขานะผมบอกเลยว่าอยู่ประมาณ 12-13 กิโลต่อลิตรนะครับท่านผู้ชมนะ 12-13 กิโลต่อลิตร เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดู ห้องเครื่องแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะเข้าไปดูภายในห้องโดยสารนะว่าเข้าไปแล้วมันมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเปิดเข้ามาเห็นภายในห้องโดยสารนะครับภายในห้องโดยสารนะครับจะเป็นโทนสีดำเลยครับเป็นเบาะหนังสีดำเบาะหนังนี่เป็นเบาะหนัง standard ที่ติดมากับรถนะครับเราไม่ได้มีการเอาเบาะหนังไปหุ้มใหม่นะครับไม่มีการเอาเบาะหนังไปหุ้มใหม่ไม่มีการเย็บใหม่แน่นอนนะครับเบาะมันเป็นเบาะเดิมนะครับเบาะเดิมที่เรานะครับถอดออกไปแล้วก็ไปทำความสะอาดหรือว่าสปานั่นเองนะจ๊ะนะตรงนี้ ฮะแล้วมาดูกันนะครับตรงเบาะนะครับมีอะไรบ้างเบาะเขาจะมี เป็นบนเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับซ้ายขวานะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติเลยตรงนี้นะครับชมนะเดี๋ยวผมขึ้นไปเลย ขึ้นบนรถเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะกุญแจของเขานะก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับท่านผู้ชมนะกุญแจ keyless กุญแจนะครับมีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ กุญแจมีดอกเดียวตรงนี้นะครับกุญแจตรงนี้ มันสามารถเปิดฝาท้ายด้วยกุญแจรีโมทก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะเปิดฝาท้ายด้วยกุญแจรีโมทก็ได้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อนเลยครับ push start นะครับนะ เดี๋ยวผม push start ตรงนี้ อันนี้เป็นเสียงเครื่องเดิมๆนะครับเสียงเครื่องเดิมๆเลยนะครับท่อไม่มีการตัดแน่นอนนะครับท่อ cat ก็ยังอยู่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เรามาเริ่มดู option กันเลยนะครับ option ของเขาว่าตรงพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับออกแบบมาด้วยสปอร์ตเห็นไหม ตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้างนะครับตรงพวงมาลัยก็จะมี multifunction นะครับ multifunction traction control นะครับ พร้อมกับ Adaptive Cruise Control ตรงนี้เลย ตรงนี้ควบคุมความเร็วนะครับตรงนี้นะครับ Adaptive Cruise Control ตรงนี้นะครับแล้ว Paddle Shift นะครับ Paddle Shift มีมาให้ สามารถนะครับรองรับนะครับ วางสายนะครับ รับสายจากพวงมาลัยได้ตรงนี้ฮะ เห็นไหมท่านผู้ชมนะ แล้วตรงมาก้านสวิตช์ต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็นก้านปัดน้ำฝนนะครับก้านปัดน้ำฝนนี่เป็น rain auto นะหรือเรียกง่ายๆว่าที่ปัดน้ำฝน auto นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ นะก้านปัดน้ำฝนจะเป็น auto นะครับ เรามาดูกันครับรถปี 2019 นะครับรถประมาณ 6 ปี6 19 20 21 22 23 24ประมาณ 6 ปีนะใช้งานแค่นะครับ 70,840 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ฮะ หน้าจอเป็นหน้าจอ LED ครับ สวยๆเลยครับตรงนี้นะ เรามาดูเครื่องเล่นกันนะเครื่องเล่นเนี่ยเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด9นิ้วนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็สามารถรองรับ FM AM ได้ครับนะตรงนี้ ไม่สามารถเล่นแผ่นได้นะครับเชื่อมต่อพวก Navigator ได้นะ เชื่อมต่อ Android Auto เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ กลับบ้านได้ไหมนะ ระบบต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้นะครับ ระบบแอร์นะครับแต่ว่าเขาเป็น ตัวท็อปอยู่แล้วระบบแอร์ของเขาก็เป็น Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวาตรงนี้มาให้เห็นไหม ตรงนี้ แล้วก็พวกระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นพวกช่องเสียบ USB นะครับ AUX ต่างๆนะครับตรงนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นช่องเสียบ Power Outlet นะครับ นะครบนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็พนักพับแขนมีมาให้นะครับนี่ ท่านผู้ชมอาจจะรู้ว่าตรงใน ช่องนี้มีอะไรมั่ง ถ้าเป็นตัวของผมนะครับตัวของผมตัวก็จะมีช่องเสียบ power outlet กับUSB ตรงนี้ด้วยนะครับแต่รุ่นนี้น่าจะอยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนี่นะ แล้วก็มีที่วางแก้วต่างๆเบรกมือของเขาก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วตรงนี้ มาครบครันนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับเห็นไหม ตัวนี้เป็น8 speed นะครับ ครับผมแล้วตรงนี้ครับตรงหัวเข่าด้านขวาของผมนะตรงหัวเข่าด้านขวาผมเนี่ย มันก็จะมีอะไรบ้างก็จะมี push start นะครับมีโหมดการลื่นไถลนะครับมี parking นะหรือว่า park sensor นะตรงนี้นะครับแล้วก็เตือนชนด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีครบครันเลยครับระบบ safety ต่างๆเขามาครบนะครับ นี่นะเรามาดูกัน นี่ก็รถคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงก็ต้องมี book service ครับ book service มาให้อันนี้ครับ นี่ออกมาเขาก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับเห็นไหม ครบนะครับนี่เห็นไหม ท่านผู้ชมเอารถกับผมนะผมบอกเลยว่า มีที่มาที่ไปมีต้นตอแน่นอนนะ แล้วตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกก็จะมี สำเนารถที่ผมอ่านไปนะครับสำเนารถที่มาอ่านตัวเล็กหน่อยเป็นรถมือเดียวเป็นตัวเล็กนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชม ดูจากตรงนี้อย่างที่ผมอ่านให้ท่านผู้ชมไปนะครับเห็นไหมนี่ลืมบอกท่านผู้ชมไปม่านบังแดดนะครับเขาจะมีไฟซ้ายขวานะครับจะมีไฟซ้ายขวาแต่รุ่นของผมนะครับรุ่นของผมอ่ะจะเป็นแค่คนนั่งข้างนะครับตรงนี้ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ กล้องแว่นต่างๆนี่นะครับขาไม่หัก ไฟติดครบทุกดวงครับผ้าหลังคานี่ อยู่ในสภาพที่ 90% แล้วกันตรงนี้จะเป็นยันนะครับเป็นยันที่ลูกค้าเก่าลงอักขระมาแต่เราก็พยายามทำให้มัน สะอาดมากที่สุดนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2ดีกว่าครับท่านผู้ชมนะครับผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2นะท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมว่าทำไมหลังตรงจังนะเบาะอ่ะมันสามารถปรับได้60 องศานะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมดูนี่เห็นไหม นี่แล้วก็นอนได้เลยนะครับนอนเนี่ยโอ้โหเนี่ย มันอยู่ในระดับสายตาที่ผมดูทีวีเลยนะครับ เห็นไหม นี่นะระดับสายตาผมเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็จะมีทีวีนะครับทีวีตัวนี้นะครับจะแตกต่างกว่ารุ่นของผมแน่นอนรุ่นของผมมันสามารถเล่นแผ่นได้นะครับ CD ได้ DVD ได้นะแต่ตัวนี้นะครับต้องลิงก์นะฮะลิงก์จากหน้าจอหน้ามาสู่ตรงนี้ มาสู่ทีวีกลางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะไม่มีช่องเสียใส่พวก CD อะไรต่างๆไม่มีนะครับ นี่แล้วก็ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์3แถวนะครับตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปฮะผมหาช่องเสียบพวกช่องเสียบUSB AUX ไม่เจอนะครับเขามาไว้ด้านหลังนะครับ แต่รุ่นของผมอยู่ในเก๊ะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็มีช่องเสียบ USB นะครับนี่แล้วก็มีที่แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านด้วยนะท่านผู้ชมนะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเขานะครบครันนะครับ นี่ที่วางแก้วก็มีมาให้อย่างนี้นะครับ ครบๆนะครับครบๆเลย ไอห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยมันไม่น่าห่วงเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่3ดีกว่าเฮ้ย ว่าการขึ้นลงมันสะดวกไหมเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวผมสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชมนะ ง่ายๆครับพับเบาะเลยครับ เบาะมันดีดขึ้นมาเลยดีดขึ้นมาอย่างนี้นะครับดีดขึ้นมานะแล้วก็ก้าวมันก้าวนะก้าวเหยียบบันไดนะครับเหยียบบันไดขึ้นมาครับแล้วก็ มานั่ง นั่งเลยครับเห็นไหม ผมเข้ามานั่งแล้วเนี่ยห้องสามแถวที่3ตรงนี้ นี่ ห้องที่3นะครับเห็นไหม เข้ามาแล้ว headroom ผมเหลือนะครับ legroom ผมเหลือผมหนัก85บอกเลยว่าเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะครับนะแอร์3แถว เย็นสบายแน่นอนนะครับ เย็นสบายแน่นอน ตรงนี้ ก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะเอารถขึ้นหอยเลยดูช่วงล่างว่าช่วงล่างรถคันนี้มันจะเป็นอย่างไรแล้วก็ไปโดดคอสะพานกันว่าเฮ้ยมันดีเหมือนที่ผมพูดไหมไปดูกันเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปดูช่วงล่างของรถ MITSUBISHI PAJERO ปี 2019 กันนะครับนะมาดูครับเริ่มต้นจากด้านหลังนะครับด้านหลังนะผมบอกเลยว่ารถตั้งแต่ปี 2017 ขึ้นไปนะครับยางอะไหล่นะครับของ Pajero จะไม่มีแล้วนะครับจะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่มาแทนนะครับท่านผู้ชมนะเป็นชุดซ่อมนะครับตรงนี้นะแล้วมาดูนี่นะครับช่วงล่างครับเห็นไหมช่วงล่างด้านหลังอาจจะมีโช้คมีสปริงนะครับอันนี้เป็นรถ standard นะครับเดิมๆและสปริงเดิมนะครับไม่ได้มีการตัดต่อแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วนะครับตรงนี้เขาก็จะมีพวกชุดเหล็กกันโคลงมาให้นะครับชุดเหล็กกันโคลงครับสกรูนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเขาเรียกว่าสกรูเหล็กกันโคลงนะครับตรงนี้ เหล็กกันโคลงมีไว้ทำไร มีไว้ช่วยนะครับซับแรงโคลนเคงของโช้คนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมโช้คนะซ้ายขวาเนี่ยเป็นโช้ค standard ที่ติดมากับรถนะครับรหัสหรือว่า part number นะครับก็ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นช่วงล่างเดิมๆ standard นะครับท่านผู้ชมนะเรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันนะครับช่วงล่างด้านหน้านี่ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถปี 2019 ครับช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับทั้งลูกหมากล่างลูกหมากบนนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับยางหุ้มเพลาต่างๆนะครับผมบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะโช้คเนี่ยก็เป็นโช้คเดิมนะ standard นะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่ะผมก็พาท่านผู้ชมดูช่วงล่างแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าเอ้ยช่วงล่างที่ผมพูดไปมันดีจริงเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไปโดดคอสะพานดีกว่านะครับว่าผมโดดคอสะพานแล้วพอลงมาแล้วมันจะดึงซ้ายดึงขวาไหมไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive ดีกว่านะครับผมจะลองใช้ Paddle Shift ด้วยนะครับว่า Paddle Shift มันใช้งานได้จริงไหมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เริ่มต้นเลยเดี๋ยวผม shoot ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ใช้ Paddle Shift ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับท่านผู้ชมนะ มาดูกันครับเครื่อง 2004 นะครับ181 แรงม้านะครับ อันนี้นะครับผมจะใช้ Paddle Shift แล้วฮะขึ้นแล้ว4นะ5นะครับ6นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ Paddle Shift นะครับเพิ่มได้ลดได้นะครับ ระบบเครื่องเกียร์เนี่ยปกติแล้วเกียร์เปลี่ยนปกตินะครับระบบเครื่องรอบเครื่องนี่ปกติเดี๋ยวผมจะโดดคอสะพานนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะว่าช่วงล่างมันดีจริงนะครับเหมือนที่ผมพูดให้ท่านผู้ชมฟังตอนที่เอารถขึ้นหอยให้ท่านผู้ชมดู นี่ฮะ ระบบเบรกก็เป็นระบบดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ ตัวใหม่เลยฮะ มาแล้วครับอันนี้ paddle shift นี่ อยู่ตำแหน่งที่ นี่ฮะ เลข2นะครับเห็นไหม เลข2ผม3นะครับ3ละ4นะครับใช้งานได้จริงนะครับอันนี้ครับคอสะพานนะครับนี่ ผมโดดลงมานะครับบอกเลยว่าไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับรถได้ศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะรถศูนย์ตรงแน่นอนนะครับช่วงล่างก็ดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ลงหลุมไม่ดังโดดคอสะพานไม่ดึงซ้ายดึงขวา เดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่านะครับว่าผมจะเอา Mitsubishi Pajero 2.4 GT 2WD นะครับ ปี 2019 สีเทาคันนี้มาขายเท่าไหร่และมีโปรโมชั่นให้ท่านผู้ชมบ้างไปฟังราคากันครับท่านผู้ชมนะเรามาสรุปสภาพรถกันเลยดีกว่านะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ยังแม่ง 100% อ่ะนะทั้งเครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพความใหม่ สภาพความสะอาดภายในห้องโดยสารต่างๆออปชั่นต่างๆมาให้ 100% เลย เรามาฟังราคากันอีกครั้งนะครับ ว่าวันนี้ผมเอา MITSUBISHI PAJERO 2.4 GT Premium นะครับ 2WD ปี 2019 มาขายเท่าไหร่ บอกเลยวันนี้ผมมาขาย 800,000 นะครับ 98,000 บาทนะครับย้ำว่า 898,000 บาท เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจออกรถนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 4.03 นะครับ 4.03 ตลอดอายุสัญญานะครับ 7 ปีนะครับ กดเบอร์ผมเลย 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com